คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตบนสวรรค์พระองค์ไม่ได้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ปิติยินดีในความอธรรมความชั่วร้ายจะไม่อาศัยอยู่กับพระองค์พระองค์ทรงอำนวยพระพรแก่คนชอบธรรมพระองค์ทรงคุ้มครองเขาไว้ด้วยความโปรดปรานประดุจเป็นโล่ป้องกันเขาพระเจ้าทรงสดับคำวิงวอนของคนบาปทุกๆคนที่มีใจสำนึกผิด พระองค์ทรงเมตตารับคำอธิษฐานของข้าพงหลายพระเจ้าทรงกอบด้วยพระคุณซ้อนพระคุณพระองค์ทรงเปี่ยมล้นด้วยความรักที่มั่นคงต่อประชากรของพระองค์พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่า จงช่วยบรรดาผู้ที่ถูกนำไปสู่ความมรณาจงช่วยยึดบรรดาผู้ที่ตุปปะตุปเป๋ไปเพื่อถูกฆ่าถ้าเจ้าจะว่าดูเถิดเราไม่รู้เรื่องนี้เลย พระองค์ผู้ทรงชั่งใจจะไม่ทรงเพ่งเล็งเห็นหรือพระองค์ผู้ทรงเฝ้าวิญญาณอยู่เหนือเจ้าจะไม่ทราบหรือ และพระองค์จะไม่ทรงเรียกเอาจากคนตามการกระทำของเขาหรือ ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพงหลายได้ถูกเลือกให้เข้ามามีส่วนในแผนงานแห่งความรอดของพระองค์ เพื่อช่วยคนบาปอีกมากมายให้เป็นไทยมีเสรีภาพในฝ่ายวิญญาณพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้ายิ่งนับวันความรุนแรงของอำนาจความบาปที่ครอบงำจิตใจของมนุษย์ก็ทวีมากขึ้น แม้แต่คนในครอบครัวของพระเจ้าก็เริ่มหันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้เข้าไปพัวพันกับการงานของเนื้อหนังและกระทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชังซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัยข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอทอมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอพระองค์ทรงขนาบและทำลายเชื้อบาปชั่วที่เกาะแน่นในจิตใจของพระองค์หลายให้หมดสิ้นขอพระองค์ทรงช่วยข้าพงหลายกลับสู่สภาพดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระปัญญาบริสุทธิ์สร้างความกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณให้แก่พี่น้องคริสเตียนไทยทุกๆคนทั่วโลกขอให้ทุกๆคนตระหนักในสิทธิอำนาจและฤทธิเดชของพระองค์เพื่อทุกๆคนจะไม่กลัวและไม่วิตกกังวลกับสถานการณ์เลวร้ายต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระบัญญัติได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าต่อไปภาคหน้าจะมีบางคนละทิ้งความเชื่อโดยหันไปเชื่อฟังวิญญาณที่ล่อลวงและฟังคำสอนของพวกผีปีศาจซึ่งเป็นยุทธุบายของพญามารข้าแต่พระเจ้าขอสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจคุ้มครองจิตใจและความคิดของข้าพงหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ทุกๆวัน และในแต่ละวันขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลายมีความจำเริญและสำเร็จผลเป็นอย่างดีตามพระประสงค์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน